สวัสดีครับผมตุลจากthatul channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมายังอยู่ในเรื่องของ DeFi กันอยู่นะครับสำหรับคนที่ฟาร์ม DeFi นะครับคงจะเจอเรื่องยุ่งยากเรื่องหนึ่งนะครับที่เจอกันบ่อยมากๆเลยก็คือเรื่องจะจัดการฟาร์มของตัวเองยังไงนะครับคืออย่างกับตัวผมเนี่ยก็ ลงไว้หลายฟาร์มอย่างเงี้ยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ผมจัดการฟาร์มผมเนี่ยผมก็จะ bookmark เอาไว้ว่าแต่ละฟาร์มเนี่ยลิงก์ไปเว็บยังไงนะครับซึ่งบางทีมันก็จะยุ่งยากใช่ไหมเราบางทีเราก็จำไม่ได้ว่าเฮ้ยเราฟาร์มไว้ที่ไหนกันบ้างสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับตัวช่วยตัวจัดการดูฟาร์มของเรานะครับให้มันง่ายขึ้นนะครับซึ่งตัวแพลตฟอร์มหรือตัวเว็บไซต์นี้นะครับก็เป็นของคนไทยด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้รู้จักกับ SafeBSC Farm นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็ถ้าคุณดูคลิปนี้จบนะครับแล้วคุณถูกใจคลิปของผมนะครับก็ช่วยกดแชร์กด Subscribe Channel ของผมให้ด้วยนะครับผมก็จะมีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้มาพูดคุยกับคุณเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปในช่วงต้นคลิปนะครับก็คือในโลกนี้นะครับมีฟาร์ม DeFi เยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่ง ตรงนี้ต้องบอกตามตรงว่าถ้าสมมติเรา ทำการฟาร์มในหลายๆที่เนี่ยบางทีเราก็จัดการยากนะครับแล้วก็บางทีเราก็ลืมไปว่าเฮ้ยเราฟาร์มไว้ที่ไหนบ้างนะครับดังนั้นนะครับก็เลยมีคนออก ตัวแพลตฟอร์มหรือว่าตัวเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับซึ่งตัวเว็บไซต์เนี่ยชื่อว่า safebsc นะครับสำหรับ safebsc นะครับก็ฟีเจอร์หลักๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการ ช่วยจัดการช่วย manage ตัวฟาร์มของเรานะครับฟาร์มที่เราลงไปเนี่ยตอนเนี้ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่ตอนนี้คือมี net worth หรือมีกำไรเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับตัว safebsc เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์เพื่อช่วยในการ manage อะไรเหล่านี้นะครับโดยที่เราสามารถ manage ฟาร์มทั้งหมดนะครับที่เขาเป็น partner ด้วยเนี่ยสามารถ manage ผ่านเว็บของตัว safebsc ได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับก็ง่ายมากๆครับก่อนอื่นนะครับก็คือเข้าเว็บไซต์นะครับ safebsc.finance นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ตรงที่ description คลิปนะครับ จากนั้นนะครับก็พอเราเข้ามาถึงหน้าเว็บไซต์ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับก็ให้เรา connect กับ wallet ของเรานะครับ connect wallet ไปนะครับ ก็คือถ้าเราล็อกอินกับ metamask ไว้แล้วนะครับเราก็จะเข้ามาอัตโนมัติเลยนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับเราก็จะเห็นภาพรวมของตัวพอร์ตของเรานะครับในตัว Account นั้นๆนะครับถ้าคุณมีหลาย Account คุณก็ต้องเข้าแต่ละ Account เองนะก็ เราก็จะเห็น net worth นะครับก็คือตอนนี้มีมูลค่ารวมเท่าไหร่นะครับมี total asset เท่าไหร่นะครับมีใน wallet มีเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนนี้เรากำลังฟาร์มเนี่ยได้ค่าตอบแทนประมาณเท่าไหร่นะครับตรงนี้เขาจะแปลงให้เป็นค่าเงินเป็น US ดอลลาร์ให้หมดเลยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเราก็จะเห็น wallet ของเรานะครับก็ตอนนี้ wallet ของเรามีอะไรบ้างนะครับจะบอกว่าเรามีจำนวนเงินเท่าไหร่มีราคาของค่าเงินตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มี value เท่าไหร่นะครับก็คือ จำนวนเงินของเราตอนนี้มีเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีข้อมูลของฟาร์มนะครับ คือเราตอนฟาร์มต่างๆเนี่ยเรามีฟาร์มอะไรบ้างนะครับ เช่น มี warden มี dopple มีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สรุปผลยอดรวมของแต่ละฟาร์มให้เรานะครับ ว่ามียอดเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าสมมุติคุณใช้เวอร์ชัน Pro นะครับ ซึ่งในเวอร์ชัน Pro นะครับ จะใช้ได้นะในอนาคตเนี่ยจะต้องมีเหรียญ SCZ เนี่ยจำนวนมูลค่า 100 เหรียญนะครับ ถึงจะใช้เวอร์ชัน Pro ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อเหรียญ SCZ เนี่ยได้ที่ตัว buy SCZ นะครับ ก็เข้าไปซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะลิงก์ไปที่ pancake swap นะครับ แล้วก็ซื้อผ่าน pancake swap นะครับ ก็ ตัว Pro มีอะไรนะครับ ก็ถ้าสมมุติเรามีตัว Pro เนี่ย เราจะกดตัว Pro ใช่ไหม พอเราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นฟาร์มของเรานะครับ ว่าฟาร์มของเราเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเคลมหรือ withdraw หรือว่าถอนนะครับ ตัวฟาร์มของเราเนี่ยผ่านทาง Safe BSC ได้เลยนะ และฟังก์ชันเด็ดที่สุดนะครับของตัว Safe BSC เนี่ยก็คือฟังก์ชันการถอนฉุกเฉินนะครับ การถอนฉุกเฉินเนี่ยก็คือเป็นการยิงคำสั่งโค้ดนะครับ ให้เราถอน LP หรือถอนเงินของเราเนี่ยออกจากฟาร์มนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าปุ่ม SOS เนี่ยมันจะเป็นปุ่มฉุกเฉินจริงๆนะ คือถ้าไม่จำเป็นไม่กดนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเรากดฉุกเฉินมาเนี่ย เราจะเสียตรงตัวส่วนของ yield farm นะครับ หรือว่าตัวเงินที่เราฟาร์มมาได้นะครับ แต่ว่าเราได้เงินต้นคืนนะครับ ซึ่ง มันดีมากๆเลยสำหรับคนที่ฟาร์มเหรียญที่เป็นเหรียญ stable coin นะครับ ปกติแล้วฟาร์มบางฟาร์มเนี่ยที่มันปิดไปบางทีเขาปิดหน้าเว็บไปนะครับ เราไม่สามารถไปถอนจาก pool เขาได้โดยตรงนะครับ เรากดปุ่ม SOS เนี่ยคือเราสามารถถอนจาก pool เขาได้โดยตรงนะ แล้วก็ มันจะมีบางฟาร์มนะครับที่หัวหมอ เช่นไปแอบเปลี่ยน fee นะครับ ให้เราไม่สามารถถอนได้นะครับ คือถ้าถอนแล้วทำให้ตัวเงินต้นของเรามันหายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ปุ่ม SOS เนี่ยก็สามารถช่วยในการดึงตัวเงินของเราออกมาได้นะครับ แต่ว่ามันจะทิ้งตัว Yield farm ไปหมดเลยนะครับ ก็คือตัวผลกำไรของเราเนี่ยทิ้งออกไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มที่ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ บางทีเราอาจจะต้องตามข่าวนะครับ เช่น pool นี้มันโกง หรือว่า pool นี้เขาลัก pool ไปนะครับ ก็สามารถใช้ตัวปุ่ม SOS เนี่ยถอนแบบฉุกเฉินได้นะครับ เพื่อป้องกันเงินของเรานะครับ ไม่ให้สูญหายนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันเด็ดมากๆของ SafeBSC นะครับ นอกจากนี้นะครับในเวอร์ชัน Pro เนี่ยเราก็จะมีข้อมูลของฟาร์มแต่ละฟาร์มด้วยนะ คือในอนาคตเนี่ยเขาจะปรับตัว farm price เนี่ยให้ทำอะไรได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ track มูลค่าของ governance coin นะครับของแต่ละตัวได้นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็จะเพิ่มตัวเหรียญอื่นๆเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ตรงนี้เราก็สามารถดูข้อมูลต่างๆนะครับของแต่ละฟาร์มได้ผ่านทางตรง farm price ได้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มแบบเนี้ยมันก็ที่อื่นมันก็มีนะครับ กับอีกที่หนึ่งที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยก็คือตัวของ F-board นะครับ F-board เนี่ยก็คล้ายๆกันเลย ข้อดีของ F-board เนี่ยก็คือเราสามารถเอา contact นะครับของใครก็ได้นะครับ มาดูได้เลยนะครับ ก็คือ copy ตัว contact ที่เราสนใจมาได้นะครับ แล้วก็ search หา address นะครับ แล้วก็เราสามารถดูข้อมูลของคนอื่นได้นะครับ ว่าตอนนี้ในกระเป๋าตังค์นั้นเนี่ยมันมี asset อะไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้ง่ายนะครับ แต่ข้อดีของ safebsc เนี่ยที่มันดีมากๆจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของการ เคลมตัว reward ของเรานะครับ หรือว่าการถอน pool ของเรานะครับ ก็ตรงนี้ก็ เป็นส่วนที่ดีมากๆเลย ก็คือเราสามารถจัดการเนี่ยผ่านในหน้าเว็บเดียวได้นะครับ ไม่ต้องไปเข้าเว็บของตัวอื่นนะครับ สำหรับแผนในอนาคตของเขานะครับ ก็คือเท่าที่ผมศึกษามานะก็คือ 1 คือเขาจะ มีระบบดึงราคาโทเก้นแบบที่มัน smooth ขึ้นกว่าเดิมครับ คือตัวระบบดึงราคาโทเก้นเนี่ยตอนนี้มันอาจจะไม่ได้real time แบบเป๊ะๆวิต่อวินะครับ ในอนาคตเขาจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้มันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าไม่แย่นะครับ อย่างที่2นะครับก็คือจะเปิดฟังก์ชัน Pro นะครับให้ใช้แบบเต็มรูปแบบนะครับสำหรับคนที่ support นะครับ แล้วก็คนที่เป็นเวอร์ชัน Pro เนี่ยก็จะสามารถเปิด ticket เนี่ยเพื่อขอ Request ฟังก์ชันอะไรที่เราอยากได้นะครับในเว็บไซต์เนี่ยได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย Safe BSC เนี่ยก็จะสามารถ compatible กับตัว Mobile Wallet ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจจะยังใช้กับ Mobile ไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ สำหรับเหรียญ SCZ นะครับ นอกจากถือไว้แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน Pro ได้นะครับ ในอนาคตเนี่ยเหรียญ SCZ เนี่ยก็สามารถเอาไปฟาร์มได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในระหว่างการเจรจากับฟาร์มต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเอาเหรียญ SCZ เนี่ยสามารถเข้าไปฟาร์มได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ safebsc.finance นะครับ ก็เป็นตัวที่ช่วยเรา ดูแลพอร์ตการลงทุนใน DeFi ของเราเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ เป็นของคนไทยด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในหน้าเว็บไซต์ safebsc.finance นะครับ แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการคุยกับทีมงานโดยตรงนะครับ เขาก็จะมีลิงก์พวกTwitter พวก LINE กลุ่ม แล้วก็พวก Telegram นะครับ ไว้อยู่นะครับ ก็ตรงนี้สามารถเข้าไปคุยได้นะว่าอยาก request ให้มันมีระบบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือช่วงนี้โปรเจกต์นี้อยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับ อนาคตเนี่ยพวก UX UI หรืออะไรเงี้ยมันจะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ อ้ออีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือมันมีโหมดกลางคืน โหมดกลางวันนะครับ ก็คือถ้าใครชอบแบบแสงสว่างก็สามารถเปิดได้นะ หรือว่าใครชอบแบบมืดๆก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับสำหรับผมผมชอบมืดๆมากกว่านะ คลิปนี้นะครับผมก็น่าจะแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ทำ DeFi นะครับแล้วก็อยากจะดูพอร์ตของเรานะครับ ว่าตอนนี้เราฟาร์มอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถใช้เว็บไซต์ safebsc.finance ช่วยคุณได้นะครับ คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้channel ผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยมาพูดคุยกับคุณเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ